แวบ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 ครับเดินไปแล้วครับ เป็นหลวงตามหาโชคหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นวิญญาณของพระของหลวงตามหาโชคเนาะแสดงว่าไก่มาขอโชคพร้อมกับผมแล้วครับสาธุสาธุหลวงตา ไก่สองตัวไก่ก็เก้า ออกมายิบโชคยิบลาภให้ลูกให้หลานสาธุสาธุเมตตาให้นะครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรกฉลองวันเข้าพรรษาครับเป็นเลขห้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ มือนี้นะครับเนาะผมกะได้เดินทางครับเข้ามาที่วัดป่า เพียนามครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งวัดป่า เพียนามเนาะกันได้มีหลวงตามหาโชคแล้วครับ ซึ่งเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภแม่นทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนจะเข้าไปหาหลวงตาเนาะครับเนาะผมก็ขอกราบนมัสการนะครับเนาะ พระพุทธกรกฎรังสีครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะเป็นพระพุทธกรกฎรังสี ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ สาธุสาธุเมื่อในผู้ขา ได้เข้ามาหาหลวงตามหาโชค ก็ขอให้พระพุทธกรกฎรังสี จง เปิดโชค เปิดลาภ เปิดทาง เนื่อง ในวันเข้าพรรษาจะถึงนี้ ก็ขอให้ผู้ข้าจงมีโชคมีลาภเพื่อที่จะนำโชคนำลาภ เอาไปฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับเนาะ เข้าไปกราบนมัสการหลวงตามหาโชคครับ มาลุ้นกันนะครับว่า งวดประจำวันที่สิบหกนะครับเนาะเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ หลวงตามหาโชค เพื่อสิให้แนวทางตัวใดครับท่านผู้ชมครับ อ่าครับโอ้วัดแห่งนี้ครับเป็นวัดป่าครับเนาะ ครับผมก็ได้เห็นหลวงตาครับยางไปยางมาอยู่ครับโอ้ขอกราบนมัสการครับหลวงตาครับ ผมมาสุเทือกับบ่เห็นหลวงตานะครับเนาะ ใช่หลวงตามหาโชคหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ ทักเพิ่นกับบ่ทักนำเนาะครับเนาะซึ่งวัดป่าแห่งนี้นะครับเนาะก็ได้มีหลวงตาครับหลวงตาจริงๆครับแต่ว่าไม่ใช่หลวงตามหาโชคนะครับเนาะ และก็ไม่ใช่วิญญาณพระเป็นพระจริงๆครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ จังได้ก็เปิดโชคเปิดลาภเด้อมื้อนี้ ตามผมมาครับท่านผู้ชมครับ ตามผมมาตอนนี้นะครับเนาะผมกะ สิเดินข้าม ฝั่งนะครับเนาะเพื่อที่จะไปกราบนมัสการหลวงตามหาโชค เนื่องในวันเข้าพรรษาครับท่านผู้ชมครับ และก็เพื่อที่จะขอโชคขอลาภกับหลวงตานะครับเนาะ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ โน่นนะครับเนาะฝั่งโน้นครับ ฝั่งโน้น ซึ่งหลวงตามหาโชคเพิ่นได้จำพรรษา พูดแล้วครับอยู่วัดป่าบ้านเพียนนางครับ ปกติผมมาเนาะครับเนาะผมมาจะไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำไปครับผมจะเดินไต่ขัวครับ ภาษาอีสานเรียกว่าขัวเนาะเนาะเป็นต้นตาลสองต้นคู่กัน ผมจะเดินข้ามไปหาหลวงตาครับแต่ว่าวันนี้ครับ โอ้โชคดีครับสะพาน ข้ามไปหาหลวงตา ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่สามารถเดินผ่านไปได้นะครับเนาะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา ป๊าดคือมาเป็นตะยานนะครับท่านผู้ชมครับ น่ากลัวจริงๆนะครับเนาะ ยุงกระไรคือเก่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตามผมมานะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ถึงบริเวณวัดป่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ ป๊าดมีพระภิกษุอยู่นะครับเนาะมีพระภิกษุครับ เป็นพระสายวัดป่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเนาะ อืม สาธุเด้อสาธุอุ้ย อะไรนี่ ตกใจหมดครับ อ่าตอนนี้ผมก็ได้ข้ามมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ อ่าก่อนสิเขาไปหาหลวงตาครับเนาะก็ต้องบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าที่เจ้าทางครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุมื้อนี้ผู้ข้า มาเพื่อสิหาแนวทางโชคลาภงวดประจำวันที่สิบหก จังใดจังใดก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าวัดเจ้าว่าจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางในเด้อสาธุสาธุ อีกอย่างผู้ข้าไม่ได้มาลบหลู่เด้อและก็ไม่ได้มารบกวนแต่อย่างใด ก็ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่วัดแห่งนี้แหละมื้อนี้ละขอตรงๆสามตัวและสองตัว อย่าบิดอย่าพิ้วเอาละครับถ้าหากว่างวดนี้เข้าตรงๆ เจ้าป่าเจ้าเขาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ผมสิพา เอฟ ซี นำเครื่องเซ่นไหว้ เอามาให้กับเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วก็นำสิ่งของมาถวายกับหลวงตามหาโชคนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินตามมาด้วยกันครับ ป๊าดครับมีแต่ป่าครับท่านผู้ชมครับป๊าด อุ้ยครับท่านผู้ชมครับแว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 บครับเดินไปแล้วครับ เป็นหลวงตามหาโชคหรือเปล่าครับ ป๊าดนึกว่าเป็นวิญญาณของพระของหลวงตามหาโชคเนาะเพราะว่าหลวงตามหาโชคครับเพิ่นได้มรณภาพแล้วนะครับเนาะมีแต่รูปปั้นหุ่นจำลองครับ หรือว่า หลวงตามหาโชคเป็นวิญญาณโผล่ออกมาเพื่อที่จะให้ผมขอโชคลาภ อุ้ย สาธุเด้อบ่ว่าสิเป็นวิญญาณพระหรือหยังกะสร้างมื้อนี้ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่เด้อจงเปิดโชคเปิดลาภสาธุสาธุเสียวครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงใกล้เข้าพรรษาเนาะครับเนาะ ช่วงใกล้เข้าพรรษาครับ อ่ะตามมาครับตามมา อึบอุ้ยอุ้ย อึบว้ายอึบ อุ้ยวัดป่าก็มีแต่ป่าเนาะครับเนาะมีแต่ป่าจริงๆ ป่าดครับนี่เนาะครับเนาะทางที่ผมเดินไปหาหลวงตามหาโชคครับ ป๊าดหรือว่าเพิ่นเทสะพาน ให้ ญาติโยมเพิ่นย่างมาครับ ใช่หรือเปล่าครับปกติผมมา กสิบ่เห็นเสาตอม่อจังซี่นะครับเนาะจะไม่เจอเสาแบบนี้ครับ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ เป็นเสาตอม่อจริงๆครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา อุ้ยคือมามืดเป็นตะยานแต่ละมื้อนี้ ทางครับไปหาหลวงตามหาโชคก็ได้ป๊าดครับสิกาเข้าไปบ่นั้น มืดตึ๊ดตื้อเลยครับท่านผู้ชมครับยุ่งกระหลายผู้ยุ่งครับเอ้า จังไดกำได้มาแล้วครับก็ต้องผ่าน ป่าผ่านดงครับเนาะ เพื่อที่จะนำโชคนำลาภเอาไปฝากท่านผู้ชมครับตามมาครับ ป๊าดครับทางน่ากลัวจริงๆสาธุเด้อสาธุ มื้อนี้ผู้ขาบ่ได้มาลบหลู่เด้อจังไดจังไดกะ อย่าให้ลูกต้องเจอพยันอันตรายใดๆทั้งสิ้น สาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นรับทราบครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ เมื่อรับทราบแล้วผู้ขาสิไปหาหลวงตาเด้อเปิดทางให้ผู้ขาสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินตามมาด้วยกันนะครับเนาะ โอ้โหจักสิเจออีหยังเป็นอีหยังแล้วครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าอยู่ในป่าเช่นนี้นะครับเนาะ ซึ่งหลวงตามหาโชคเพิ่นก็ได้มรณภาพนะครับเนาะแต่ว่า ดวงวิญญาณเพิ่นก็ยัง อยู่ที่รูปปั้นหุ่นจำลองครับ ซึ่งชาวบ้าน แล้วก็มีความศรัทธาเนาะว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภแม่นครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมาตามมา ว้าย อย่าตกเด้อฝนเลยอย่าตกเด้อ ไปทางไหนต่อเนาะบ้าน ได้ยินเสียงเอียงครับท่านผู้ชมครับไปทางไหนต่อครับ นี่ตรงนี้ไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้ ทางลงเป็นแม่น้ำนะครับเนาะ เป็นแม่น้ำ เฮ้ย ไอ้ยะ อุ้ย หักมาได้ยังไงครับท่านผู้ชมครับ หรือว่า เจ้าป่าเจ้าเขา เพิ่นทักทายครับสาธุสาธุ เสียงอีหยังครับท่านผู้ชมครับ คือยังคล้ายๆคนด่ากันครับอ่ะ ตามมาครับอุ้ย ตกใจครับท่านผู้ชมครับเอา ทางไปหาหลวงตาก็ยากลำบากแล้วครับเนาะ สาธุเด้อ ให้เขาสามตัวให้สมกับ เขามาหาหลวงตายากลำบาก สาธุสาธุ ปาดคือมาหกกันแต่ละบาท อุ้ย สิเข้าไปจังไดนอกบาท ผลครับท่านผู้ชมครับ อ่ะใกล้จะถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ อีกนิดเดียวครับเนาะ อีกนิดเดียว เสียงเอียง หรือว่าเขามีงานครับท่านผู้ชมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ คล้ายๆมีงานนะครับเนาะ นะครับคล้ายๆมีงานครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับเนาะพูนครับหลวงตามหาโชคครับเพิ่นนั่งจำพรรษาอยู่หม่องต้นโพธิ์นะครับ ป๊าดครับ นั่งตั้งงานนะครับแสดงว่าหลวงตานั่งรออยู่ครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ ตามมาเนาะครับเนาะ ยุ่งกันหลายครับท่านผู้ชมครับ ใช่หรือไม่ครับท่านผู้ชมครับใช่หรือไม่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเจอแล้วครับหลวงตามหาโชคครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นั่งอยู่หมองหันเนาะครับเนาะ สาธุสาธุหลวงตาเอ้ยมื้อนี้ ผู้ขาขออนุญาตหลวงตาเด้อขออนุญาต เสียงเอียงครับท่านผู้ชมครับเสียงอะไรครับ หรือว่าหลวงตาเพิ่นรับทราบเนาะครับเนาะ ป๊าดครับ หวาดเสียวแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ มี พระธาตุด้วยครับท่านผู้ชมครับหรือว่าตรงนี้เป็นพระธาตุที่บรรจุ เก็บกระดูกของหลวงตามหาโชคครับ สงสัยแล้วครับ มาทุกครั้งไม่เจอนะครับเนาะ สาธุสาธุ ถ้าหากว่าเป็นพระธาตุบรรจุ อัฐิของหลวงตามหาโชคมณีผู้ขาเขามาขอโชคขอลาภ ขอความเมตตา ถ้าหากว่าวิญญาณของหลวงตามหาโชคยังสิงสถิตอยู่ณที่นี้ก็จงเปิดโชคเปิดลาภสามตัวตรงๆเด้อมื้อนี้ เสียงนะครับคุณผู้ชมครับ เสียงอะไรครับ ไอ้เจ้า ป๊าด แสดงว่า วิญญาณของหลวงตาครับเพิ่นรับสาหูนะครับสาธุสาธุ หากว่าผู้ขา ลบหลู่ ทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณแห่งนี้จงอโหสิให้กับลูกสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ บอกกล่าวเพิ่นครับเนาะให้เพิ่นขออโหสิเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้ขาบ่ได้มาลบหลู่เด้อมื้อนี้ อุ้ยตกใจหมดครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเข้าไปหาหลวงตาด้วยกันครับ ซึ่งผมคิดว่า เมื่อกี้นะครับเนาะเป็นที่เก็บกระดูกของหลวงตาครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับป๊าดทางขึ้นมาจืดนะแต่ละครับท่านผู้ชมครับ ทางจืดดีครับ แสดงว่าฝนตกใหม่ๆนะครับเนาะ ช่วงนี้ยุงก็เยอะเหลือเกินครับ เอาละครับตอนนี้ถึงหลวงตามหาโชคแล้วครับ สาธุสาธุหลวงตา อิชะ จีวรปิวไปปิวมาครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณของหลวงตามหาโชคเพิ่นรับทราบครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อสาธุหลวงตา วันนี้ผู้ขามา ขอแนวทางจากหลวงตาเนื่องในวัน สิเข้าพรรษาเด้อหลวงตาเด้อ ถ้าหากว่าคนนี้เขาสามตัวตรงๆหรือว่าสองตัวผู้ขาในฐานะโยม สิได้นำเครื่องไหว มาถวายให้กับหลวงตาถ้าหากว่าต้องหลวงตาต้องการอย่างกระจง มาเข้าฝันเด้อหลวงตาสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมสังเกตใบโพธิ์นะครับเนาะลมไม่มีครับแต่ว่าใบโพธิ์ขยับครับ แสดงว่าหลวงตาท่านรับรู้แล้วครับ เอาละครับ ซึ่งผมมีความเชื่อเหลือเกินครับเนาะว่าวิญญาณของหลวงตามหาโชคสิงสถิตอยู่ที่ รูปปั้นของหลวงตาครับยังไม่ไปผุดไปเกิดครับเนาะเอาละหลวงตาไป เอาละครับท่านผู้ชมครับเกิด ปาฏิหาริย์นะครับลมพัดมาว่อยๆนะครับ เอาละครับ สังเกต นะครับเนาะจีวรหลวงตาครับเอาละมีผีเสื้อบินมาแล้วครับ เอาละครับ ผีเสื้อบินมารอบๆครับแสดงว่าวิญญาณของหลวงตาสิงสถิตอยู่ตรงนี้แน่นอนครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ จีวรปิวแวงปิวแวงครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุเอาครับก่อนอื่นครับผมสิขอจุดธูปบอกกล่าวหลวงตาครับอายา โอ้ยหลวงตาเอ้ยอย่าหลอกอย่าหลอนลูกหลอนหลอนหลานนะหลวงตาเด้อ ลูกหลานมาดีหลวงตาเนี่ยสาธุสาธุ จุดธูป และก็ได้ จุดเทียนครับจุดเทียน เพื่อที่จะบอกกล่าวหลวงตามหาโชคว่าวันนี้เข้ามาหาหลวงตาจุดประสงค์อะไรครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุหลวงตามื้อนี้ผู้ขาญาติโยมเป็นตัวแทน เอฟ ซี หลวงตาเด้อ เป็นตัวแทน เอฟ ซี ที่กำลังรับชมหลวงตา ทั้งประเทศมื้อนี้ผู้ขาเขามาหาหลวงตาเนื่องในวันจะ เข้าพรรษาก็ขอให้หลวงตา จงออกมาเด้อหลวงตาเด้อออกมา โปรด ลูกโปรดหลานให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภ เพื่อที่จะได้มีเงินมีทอง นำไปสื่อสิ่งของมาทำบุญมาถวายกับหลวงตาสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะเอาละครับหลัง จากที่ผมได้กล่าวบอกหลวงตาครับ สังเกตครับท่านผู้ชมครับ เหมือนกับว่าหลวงตาจะยิ้มครับท่านผู้ชมครับหลวงตายิ้มจริงๆครับสาธุสาธุ เกิดลมพัดมากแล้วครับท่านผู้ชมครับวิ เอาละครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ วิ คล้ายๆหลวงตาขยับครับท่านผู้ชมครับคล้ายๆหลวงตาขยับรับทราบจริงๆครับสาธุสาธุอุ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับ สังเกตครับ ลมคือพัดมาตอนนี้แล้วบัดปาดครับเกิดปาดนะครับท่านผู้ชมครับอียะอุ้ย ยะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเกิดปาฏิหาริย์ครับ เอาละถ้าหากว่าวิญญาณของหลวงตา สิงสถิตอยู่ณตรงนี้บอสิอยู่ในจีวรนะครับเนาะอยู่ในจีวรหลวงตา และก็อยู่ที่ตรงนั้นครับเป็นพระธาตุบรรจุอัฐิกระดูกของหลวงตาครับก็ขอให้จงมารวมพลังกันโปรดโชคเปิดลาภและก็ยิบโชคยิบลาภเป็นเลขกระบาททั้งสามตัวและก็สองตัวสาธุสาธุครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเอาละหลวงตาบาดนี้ถ้าหากว่าหลวงตาสิให้ตัวใดหลวงตาเด้องวดประจำ อุ้ย ยุ่งครับยุ่ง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  งวดประจำวันที่ สิบหกเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้วิญญาณของหลวงตามหาโชคให้ลูกให้หลานมีโชคให้สมกับชื่อหลวงตามหาโชค ให้หลวงตา จงไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่หลวงตา เจ้าหน้าที่อยู่กองสลากหลวงตาไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงหรือว่าเจ้าหน้าที่ผู้ชายหัวสิถือหัวสิลานโตตำดำเตี้ยลงพุ่งลงพุ่งเป็นกระทองเป็นกระเทยเป็นท่อมกระสัง ขอให้หลวงตาสิงสถิตเจ้าหน้าที่เหล่านั้นให้เจ้าหน้าที่เหล่านั้นหมุนเลขจากกองสลากให้มาตกอยู่ในบาทหลวงตา ทั้งสามโต และก็สองตัวเด้อหลวงตาสาธุ สาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากผมอธิษฐานครับให้สังเกตนะครับเนาะปรากฏว่าจีวรครับเห็นบ่ จีวร จีวรขยับไปขยับมาครับ ขยับไปขยับมาจริงๆครับสาธุสาธุเอา มีไก่ด้วยครับมายังไงฮะ มายังไงมีไก่ป่าสองตัวปาดคือบุญญาณคนหรือเปล่านี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับมีไก่จริงๆด้วยครับสองตัวมาได้ยังไง สั่งบุญญาณคนทนอปาเนี่ยหรือว่าจะมาขอโชคขอลาภกับหลวงตาด้วยกันเอาละครับท่านผู้ชมครับ แปลกนะครับแปลกแล้วครับเห็นไหมครับ มีไก่ด้วยครับเป็นไก่ป่าเนาะ เอาละครับแสดงว่าไก่มาขอโชคพร้อมกับผมแล้วครับสาธุสาธุหลวงตา ไก่สองตัวไก่ก็เก้า สองตัวก็สองหรือว่าจะเป็นสองเก้าหลวงตา เอาละครับท่านผู้ชมครับ แปลกประหลาดจริงๆนะครับเนาะ สองตัวจริงครับมาขอโชคขอลาภกับหลวงตาด้วยสาธุสาธุแสดงว่าหลวงตามหาโชค ต้องเป็นหลวงตาที่มีบุญญาธิการแน่นอนครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ ในเวลาอันสมควรนะครับเนาะไอ้เวลาอันสมควรแล้ว ผมก็สิได้เปิดบาทนะครับเปิดบาทนะครับสาธุสาธุ ยังบ่ทันเปิดนะครับบาทเปิดก่อนนะครับท่านผู้ชมครับบาทบาทเปิดก่อนครับแสดงว่าหลวงตามหาโชคครับเพิ่นใจห่อนนะครับเนาะใจร้อนจริงๆครับหลวงตามหาโชคครับอันนี้หลวงตาสิให้ลูกให้หลานตัวใดก็ขอให้หลวงตาจงหยิบ โชคหยิบลาภเป็นเลขกบาทเด้อหลวงตาเด้อเป็นเลขสามตัวแล้วก็สองตัวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนวาเอมันตังเชเตเปมังอุปลังมยโถทเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนวาเอมันตังเชเตเปมังอุปลังมยโถทเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนวาเอมันตังเชเตเปมังอุปลังมยโถทเกจะสาธุสาธุเอาล่ะหลวงตาบัด ถ้าหากว่าหลวงตาสิให้โตใดเนื้อหลวงตาเด้อกระจงยิบโชคยิบลาภเป็นเลขจากบาททั้งสามตัวและสองตัวสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับนาทีระทึกใจมาแล้วนะครับเนาะ นาทีระทึกใจมาแล้วผมสิขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวจากหลวงตาก่อนหลวงตาเอ้ยหลวงตางวดประจำวันที่สิบหกนะหลวงตาเด้อเดือนกรกฎาคมปีพศหกสิบแปดหลวงตาเลขออกเวลาประมาณ สิบห้าจุดสี่สิบ นหลวงตาเด้อเอาล่ะหลวงตาบานกระให้หลวงตาหันหลวงตาสิให้ตัวไหนก็หยิบหลวงตาเด้อเอาเป็นเลขสองตัวขอให้ปังๆนะหลวงตานะอ่ะถ้าหากว่าวิญญาณหลวงตาอยู่หมองนี้มองจีวรนี่ละก็ออกมา ออกมาหยิบโชคหยิบลาภให้ลูกให้หลานสาธุสาธุเอาละครับอุ้ยยอุ้ยตกใจไหมครับ จีวรขยับครับเนาะจีวรขยับอ่ะ อ่ะละครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันครับว่าหลวงตา จะหยิบลูกไหนให้นะครับเนาะหยิบลูกไหนครับเป็นเลขสองตัวหลวงตาเด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับว่าหลวงตาจะหยิบตัวไหนให้ครับเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวหลวงตามหาโชคครับ โปรดปรานเมตตาให้นะครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรกฉลองวันเข้าพรรษาครับเป็นเลขห้าครับ สาธุสาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขห้าสวยงามมากทีเดียวชัดเจนครับเนาะ ชัดเจนสาธุสาธุเอาละครับ ขยายให้ชัดๆนะครับเนาะ หลวงตาเอ้ยบานนี่ตัวสุดท้ายแล้วหลวงตาอย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนหลวงตาเด้ออย่าให้เคลื่อนแม้แต่แต้มเดียวหลวงตา อย่าให้ ต้องเสียชื่อเสียเสียงหลวงตาเด้อ ให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาเลื่องลือไปทั่วสารทิศว่าหลวงตามหาโชคให้โชคแม่นจริงๆตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับตัวสุดท้ายว่าจะเป็นห้าอะไรครับ เอาละหลวงตาบานี่ ขอความเมตตาหลวงตาตัวสุดท้ายยื่นมือออกมาหลวงตายื่นมือออกมา หยิบโชคหยิบลาภใส่มือลูกมือหลานหลวงตาเด้อ สาธุสาธุเอาละครับเป็นห้าอะไรครับ ตัวสุดท้ายแล้วเนาะเป็นห้าอะไรครับ เอาละครับเป็นห้าหกนะครับเนาะ เป็นห้าหกหรือว่าห้าเก้าครับ เพราะว่าผมก็เห็นว่าชัดเจนนะครับเนาะเป็นหกหรือเป็นเก้าผมก็ไม่รู้แล้วครับ แต่ว่าคล้ายๆกันครับเอาเป็นห้าหกหรือว่าห้าเก้าครับอ้าว ชัดเจนครับชัดเจน หันหัวลงเป็นหกครับเนาะ หันหัวขึ้นเป็นเก้าห้าหกหรือว่าห้าเก้าสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ เหลือเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวหรือว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง หลวงตาเอ้ยผู้ขา ขอยกมือสิบนิ้วใส่หัวหลวงตา ถ้าหากว่าเขาสามตัวผู้ขาสิได้นำ เอฟ ซี มาทำบุญอุทิศส่วนกุศล นำสิ่งของมาถวายหลวงตาเด้อสาธุสาธุขอให้หลวงตา จงเพ่งและก็พิจารณาหลวงตาเด้อ หลวงตาพิจารณาว่าจะให้ลูกตัวไหนหลวงตาสาธุสาธุหลวงตา ขันหลวงตาจะให้ตัวใดสามตัวก็หยิบหลวงตาเด้อ ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรกมาลุ้นกันครับ ว่าหลวงตามหาโชคแล้วเนาะสิให้ตัวใดครับ เอาให้เขาหลวงตาเด้อจะได้กะสิเขาพรรษาแล้ว ลูกหลานจะได้มีเงิน มีทองมาทำบุญหลวงตาสาธุสาธุ ตัวแรกครับตัวแรกครับ นิมนต์หลวงตาหยิบใส่มือลูก ตัวใดเนาะหลวงตาเนาะบานเอาละครับตัวนี้ครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ เป็นเลขสองครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสอง สาธุสาธุครับสองจริงๆครับ ชัดเจนนะครับเนาะ ต่อไปเป็นตัวที่สองเด้อหลวงตาขอให้เลี่ยงกันสากลากเด้อหลวงตาเด้อ อย่าให้ซับหน้าซับหลังแปดเจ็ดเป็นหนึ่งหนึ่งเป็นเจ็ดเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าหลวงตาลูกหลานทุ่นหน่อยเอาละครับท่านผู้ชมครับตัวที่สองครับมาลุ้นกันครับตัวที่สอง เอาละหลวงตาบัวคิดอย่างไรล่ะครับให้เลยละครับตัวที่สองเลขอีหยังละบาทนี่ เอา เป็นเลขเก้าครับเป็นเลขเก้าครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขเก้าเอา สองเก้าเมื่อกี้นี่ไก่เพิ่นมาขอครับเนาะไก่ผมตีเป็นเก้าแล้วก็มาสองตัว เอาละครับท่านผู้ชมครับ ปรากฏว่า เลขปริศนาไก่กับหลวงตาให้เหมือนกันครับก็คือสองเก้า ปาดครับเหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับเนาะเหลือแค่ตัวสุดท้ายจริงๆมาลุ้นกันครับ เอาละหลวงตาเอ้ยบาดนี้ตัวสุดท้ายละบาด สิเป็นสองเก้ายังกับให้ตรงๆหลวงตาเด้อ ให้ลูกให้หลาน มีเงินมีทอง พอจะได้มาซื้อของถวายหลวงตามาทำบุญอยู่วัดหลวงตาเด้อสาธุสาธุเอาหลวงตาต่อให้ลูกหลานหลวงตา ลูกใดเนาะหลวงตาปะนะเอาหลวงตาลูกใดก็ต่อมาหลวงตา ลูกนี่บ่หลวงตา เอาละครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับลูกสุดท้ายมาแล้วครับ เป็นเลขห้าครับเป็นเลขห้า สองเก้าห้าเนาะเนาะสองเก้าห้า เอาคือสิบังเอิญแต่เลขสองตัวหลวงตาก็ให้ ห้าหกห้าเก้าเลขสามตัวหลวงตาก็ให้สองเก้าห้าหรือว่าห้าสองเก้า ว่าจากไหนเนาะหลวงตาอยู่ในสามตัวนี่น้องตาเนาะ อยู่ในสามตัวนี้ครับเอาแล้วครับสองเก้าห้า ตรงกับเลข ล่างที่ขอนะครับเนาะสองตัวสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาสรุปกันเลยนะครับเนาะมาสรุปกันเลย ก่อนที่จะเข้าพรรษาครับซึ่งหลวงตามหาโชคนะครับเนาะ ผมก็เลยเดินทางมาขอโชคขอลาภครับ ปรากฏว่าครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล สามตัวนะครับเนาะ เอาละจีวรปิวแล้วครับแสดงว่าหลวงตาให้อีหลีแล้วครับ เลขสามตัวครับหลวงตามหาโชคนะครับเนาะให้ก็คือครับ สองห้าเก้าครับสองห้าเก้า ชัดเจนนะครับเนาะ ส่วนเลขสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลครับหลวงตาครับ มหาโชค เพื่อนให้ครับก็คือ ห้าหก หรือว่าห้าเก้าครับห้าหกหรือว่าห้าเก้าเอาละครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับจีวรพัดไปพัดมาปิวไปปิวมาครับแสดงว่าหลวงตาเพิ่นให้โชคครับสาธุสาธุถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นก็ให้แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะให้แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะอ่ะ ฟังกันชัดๆครับ ฟังกันชัดๆ เลขสามตัวก็คือครับสองเก้าห้าครับสองเก้าห้าใช่ไหมหลวงตา หลวงตาพยักหน้าครับหลวงตาพยักหน้าแสดงว่าใช่ครับ ส่วนเลขสองตัวเป็นห้าหกหรือว่าห้าเก้าใช่ไหมครับหลวงตา ครับหลวงตาพยักหน้าครับ สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับว่าผมก็ขออาศัยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะหลวงตามหาโชคครับ จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมครับจงมีโชคมีลาภและก็ให้สมหวังสมปรารถนาให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อสำหรับนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับครับ สวัสดีครับ